สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ทำนายดวงรายเดือนมีนาคม 2568 สำหรับท่านใดที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนี่คือการพยากรณ์รายเดือนแบบมหาภาคท่านใดที่ดูแบบคร่าวๆอยากดูไปไกลๆก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยแต่ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวท่านสามารถทักเข้ามาในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ได้เลยนะครับพี่น้องลัคนาราศีมังกร พี่น้องมังกรครับพระเสาร์ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินร่วมกับพระอาทิตย์เลยนะฮะเจ้าเรือนมรณะคู่ธาตุไฟนี่การเงินเผ็ดร้อนดีนะ <laughs> ไม่ใช่เงินร้อนนะแบบนั้นนะ ความเป็นมรณะจากพระอาทิตย์เนี่ยไปกระตุ้นให้ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศตัวนี้ค่อนข้างจะขึ้นมืออย่างมากนะหรือท่านที่ทำงานแนวแบบพังๆหน่อยอย่างพวกของพังซ่อมของเก่าดูดีครับไปจนถึงท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความชิบหาย อย่างขายประกันหมอพยาบาลขายยาปอเต็กตึงอะไรพวกนี้ก็ดีไปด้วยนอกเหนือจากที่พูดเนี่ยเอาจริงๆแล้วเงินมันก็ยังดีอยู่แหละแต่ว่าค่อนข้างจะแต่ไฟมันลนนะมันทำให้รู้สึกว่าได้ปั๊บนะได้มับจ่ายปุ๊บก็เรื่องปกตินะไม่ค่อยเหลือเก็บเท่าไหร่แถมบทจะจ่ายทีนะไม่จ่ายแบบกระทันหันมาแบบรวดเร็วทันควันฉะนั้นท่านอาจจะต้องเตรียมรับมือวางแผนเรื่องของรายรับรายจ่ายไว้หน่อยนึงระยะนี้ท่านอาจจะต้องทนรำคาญรอบตัวเยอะนิดนึงนะฮะเพราะตัวท่านเองมีเหตุต้องเข้าสังคมแบบเสียไม่ได้หรือมีเหตุจำเป็นพี่น้องมังกรโดยหน้าดาวประจำตัวเป็นดาวเสาร์มีความสันโดษขี้รำคาญเป็นต้นทุนอยู่แล้วการที่ตัวท่านอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆเนี่ยเผลอๆเนี่ยมันจะแบบเวียนเจอหลายวันเลยนะ <laughs> เจอหลายสังคมเจอหลายวงล้อมอึดอัดเบื่อไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งกับพวกแม่งคุยรวบเลยจะแบบว่าไม่ได้อะแถมยังมีเรื่องที่ควรระวังเนี่ยคือการที่พระพุธพุธไปปะกับพระราหูคู่ศัตรูเนี่ยพบสังคมเพื่อนฝูงซะด้วยนะโอ้โหเข้าสังคมเยอะนะท่านอาจจะต้องระวังเรื่องของการเจรจาหน่อยยิ่งเป็นการเจรจาเรื่องของเงินเงินทองทองยิ่งต้องเข้มงวดเพราะราหูเป็นดาวการเงินของท่านโดนพุธคู่ศัตรูท่านมักจะเจอลูกค้ากวนตีนเลย หรือทีมที่เราทำอยู่เนี่ยงี่เง่าปัญญาอ่อนมีสติเยอะๆนะฮะอย่าไปงี่เง่าไปกับมันเดี๋ยวจะบ้องกันทั้งทีมเรียบร้อย กัดฟันหน่อยนะฮะอีกนิดเดียวครับเพราะว่าหลังจากวันที่ 16 มีนา 4 โมงเย็น 34 นาทีพระพุธจะถอยออกจากสหัชชะตกเข้าเรือนการเงินชั่วคราวพอหายใจหายคอไปได้พุธเคลื่อนตัวแบบถอยนะยังไงท่านก็ต้องอัตราระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารอยู่ดีแต่ครั้งนี้พุธนะหมดจากความเป็นประเป็นนิดด้วยไงก็ถือว่าดีขึ้นแต่ว่าพุธตัวนี้อยู่ในเรือนการเงินก็ไม่พ้นเรื่องของผลประโยชน์อยู่ดีนะครับพฤหัสเดินหน้าแต่ก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะฮะแต่เอาวะก็ยังดีอันนี้ก็ถอย ถอยไม่พอที่ผ่านมาถอยค่อนปีการศึกษาการเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำได้ครับไม่มีปัญหาผมมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากเพราะหลังจากวันที่16มีนาถอยแล้วนะฮะไม่ค่อยมีผลอะไรเยอะแล้วราหูการเงินเนี่ยก็ไม่เป็นคู่ศัตรูกดดันแล้วทำให้พระศุกร์ดาวการงานของท่านเป็นมหาอุดโดดเด่นขึ้นมาเรียกว่าโหถอยตัวเดียวช่วยได้เยอะปัญหามันก็น่าจะเยอะนะฮะสุดท้ายปั๊บมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวนิดนึงนะการที่พระเสาร์ดาวประจำตัวเนี่ยมีกำลังนะในช่วงครึ่งเดือนแรกได้คู่ธาตุไฟพระอาทิตย์เดินหน้า14พอ16พุธยกเข้า ก็จะกลายเป็นพุธกับพระเสาร์ท่านก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาพุธมีความหมายของอริมันถอยมาโดนตัวท่านท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเจรจาการสื่อสารแบบถึงเนื้อถึงตัวตลอดทั้งปีนี้นี่แค่ introduction ยังไงแต่ว่าพี่น้องมังกรเป็นอีกหนึ่งราศีที่ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากมายแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงพฤษภาคือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาววาสนาตกลมอริฉะนั้นก็ช่วงระยะนี้ดีอยู่ก็พยายามรักษาความดีไว้กอบโกยให้มากเป็นดีที่สุดนะครับชอบอกชอบใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ทั้ง3แพลตฟอร์มทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงและก็บ้านดำท่านใดอยากดูส่วนตัวสามารถรับคำทำนายส่วนตัวได้ที่บ้านฟ้าเท่านั้นนะครับแชทเพจ1000พยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยตอบ24ชั่วโมงตั้งแต่มาตื่นกราบขอบพระคุณ